สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้จะมาทำผัดมักกะโรนีกับเบคอนพอดีเมื่อวานนี้เราทำไอ้สุกี้ชาบูอุ้ยยังไม่เดือดนี่
อีกหน่อย
นะ
อีกหน่อยหนึ่ง
ใส่ได้เหรอ
ไม่ใช่อีกหน่อยหนึ่งก็ได้
เอาใส่ไปเลยแหละ เพราะว่าอันนี้มันก็มีน้ำมันของมัน จะทำสุกี้ชาบูแล้วก็ปรากฏว่า ซื้อมาผิด ฉันพูดผิดเองแค่ไปบอกเบคอนจริงๆแล้วเขาต้องพูดว่า หมูสามชั้นสไลด์ แล้วตะกล้องเขาซื้อผิดเขาไปซื้อในห้างโคตรแพงเลยเนี่ย2 โลปลาเขาไปยังเกือบ900ถ้าเราซื้อหมูสามชั้นสไลด์มันจะถูกมันจะโลนึงแค่140เอง เนี่ย ปล่อยมันอย่างนี้แหละคุณผู้ชมไปคนมันแล้วมันเละ คนมันแล้วมันเละ
อ่ะลืม
เขาบอกว่าให้นี่กรอบก่อนแล้วค่อยใส่ เดี๋ยวกระเทียมมันไหม้เพราะกว่ามันจะกรอบตั้งนาน ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันค่ะไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อห่อหนึ่งมี10 ซองชงได้10 แก้วกดเลยค่ะ ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ลาเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมี10 ซองชงได้10 แก้วกล่องละ100 บาทอันนี้พริกนะคะ Ghost Pepper พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกพริกปีศาจเอาไปใส่น้ำตกลาบแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วแล้วก็ ต้มแซ่บ ชุดหนึ่ง100 บาทจะมี10 ซองเป็นพริกที่มาจากประเทศอินเดียเผ็ดที่สุดในโลก Ghost Pepper โคตรเผ็ดค่ะ อันนี้นะคะน้ำจิ้มหมูกระทะสุกี้ชาบูนะคะ2 ขวด150 บาทมีอย่างเผ็ดและไม่เผ็ด500 ml อันนี้ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้ง2 ขวด150 บาทมีอย่างเผ็ดและไม่เผ็ด500 ml 150 บาท อันนี้น้ำยำตาลิซ่าแบรนด์ลิซ่ายี่ห้อลิซ่า2 ขวด100 บาทมีอย่างเผ็ดและอย่างไม่เผ็ดยังไม่เผ็ดใส่น้ำกระเทียมดองอย่างเผ็ดใส่มะนาวแท้ทำสดใหม่ทุกวันมี2ขนาด2 ขวด100 บาทขวดละ180 ml 2 ขวด150 500 ml เป็นน้ำยำสำเร็จรูปที่อร่อยแซ่บสะใจเข้มข้นหอมนัวอร่อยจบครบในขวดเดียว อันนี้นะคะซอสปีคุก2 ขวด100 บาทมีอย่างเผ็ดและไม่เผ็ด ซอสผัดกะเพรา2 ขวด100 บาท อันนี้ซอสหอมเจียวพริกขั่วกรอบในน้ำมันมะกอกนะคะ olive oil มีโอเมก้า3โอเมก้า6และวิตามินอ e ไม่มีน้ำตาลไม่มีแป้งไม่มีเนื้อสัตว์นะคะแล้วก็สูตรคีโตวีแกนค่ะดีต่อสุขภาพเพราะว่าน้ำมันมะกอกนี่แพงนะคะขวดหนึ่งเนี่ย1,000 กว่าบาทต่อลิตรนะคะแต่มันดีต่อสุขภาพ healthy นะคะมีโอเมก้า3โอเมก้า6และวิตามินอ e มี2ขนาด240 กรัม150 บาทและนี้120 กรัม100 บาท2ขนาดค่ะกดเลยค่ะ อันนี้พริกปีศาจ Ghost Pepper เผ็ดที่สุดในโลกโคตรเผ็ด120 กรัม100 บาทกดเลยค่ะกดเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมเราอยากให้มันกรอบๆคนมากก็ไม่ได้มันเละ เพราะมันเยอะ เนี่ยเริ่มไหม้แล้ว เริ่มไหม้แล้ว มันแบบ โอ้ยวูบวูบเดี๋ยวหน้าทิ่มกระทะฉันวูบ เดี๋ยวคนมากก็ไม่ได้เดี๋ยวให้มันกรอบกว่านี้แล้วค่อยไปเคี่ยวอันนี้ก็จะเป็นเส้นสปาเกตตี้ อันนี้เส้นสปาเกตตี้ค่ะอันนี้ก็ใบโหระพากระเทียมเดี๋ยวเรารออีกหน่อยให้มันกรอบๆวันนี้ค่อยใส่ไม่งั้นเดี๋ยวกระเทียมมันไหม้เพราะว่าเราชอบกินกรอบๆ วูบนิดนึงค่ะคุณผู้ชมคุณแม่ไม่ค่อยสบาย เดี๋ยวก่อนนั่งเพราะว่ากลัวจะไปวูบใส่กระทะ เดี๋ยวต้องให้มันกรอบกว่านี้มันต้องกรอบถึงจะอร่อยค่ะคุณผู้ชม ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันค่ะไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรฆ่าเบื่อเชื้อห่อหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วกดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอเลยค่ะ ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้ว100 บาทกดเลยค่ะ พริกปีศาจ Ghost Pepper เผ็ดที่สุดในโลกโคตรเผ็ดนะคะชุดละ100 บาทมี10ซองมาจากประเทศอินเดียไปทำน้ำตกลาบแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วต้มแซ่บ น้ำจิ้มสุกี้ชาบูหมูกระทะตาลิซ่าแบลิซ่ายี่ห้อลิซ่า2ขวด150 บาทมีอย่างเผ็ดและไม่เผ็ด500 ml ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งตาลิซ่าแบลิซ่ายี่ห้อลิซ่า2ขวด150มีอย่างเผ็ดและอย่างไม่เผ็ด500 ml น้ำยำตาลิซ่าแบลิซ่ายี่ห้อลิซ่ามีอย่างเผ็ดและอย่างไม่เผ็ดอย่างไม่เผ็ดใส่น้ำกระเทียมดองอย่างเผ็ด เป็นมะนาวแท้ทำสดใหม่ทุกวันมี2ขนาด2ขวด100 บาท180 ml แต่ละขวด2ขวด150 500 ml เป็นน้ำยำสำเร็จรูปที่อร่อยแซ่บสะใจเข้มข้นหอมนัว นะคะอร่อยครบจบในขวดเดียว ดูนิดนึง ไม่ คือชอบอยากให้มันกรอบๆคุณผู้ชม แล้วก็อันนี้เมื่อวานนี้เรามีแบบในกระทะ แล้วก็มันเป็นน้ำแข็งก็เลยแบบว่า เอาไป เดี๋ยวเอามาผัดทีเดียวแล้วเดี๋ยวเราตักขึ้นมาแล้วค่อยผัดเส้น
เอาหม้อเลสใบใหญ่มาเปลี่ยนไหม
ไม่ต้อง เราจะผัดอะไรก็ได้ เนี่ยคุณผู้ชม อันนี้เมื่อวานนี้เรามีเอาไปต้มลงใน ตอนเรากินสุกี้ชาบูไง แล้วเสร็จแล้วก็ ไลฟ์สดไงแล้วก็มันอันนี้เสร็จแล้ว ก็เลยกินไม่หมดเอาไปแช่ตู้เย็น แช่ช่องแข็งแล้วมันเป็นน้ำแข็ง ก็เลยเนี่ยเอามาในนี้ทอดให้มันกรอบๆร้อนๆด้วยกันเดี๋ยวเราตักขึ้น แม่ต้องมานั่งนี้อันตรายวูบ มันวูบค่ะคุณผู้ชมวันนี้ป่วยหนัก ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งตาลิซ่าแบรนด์ลิซ่ายี่ห้อลิซ่า2ขวด150 500 ml มีอย่างเผ็ดและอย่างไม่เผ็ด น้ำจิ้มหมูกระทะสุกี้ชาบูตาลิซ่าแบรนด์ลิซ่ายี่ห้อลิซ่า2ขวด150 บาทมีอย่างเผ็ดและไม่เผ็ด500 ml ซอสหมี่คุก2ขวด100 บาทมีอย่างเผ็ดและอย่างไม่เผ็ด ซอสผัดกะเพรา2ขวด100 บาท น้ำยำตาลิซ่าแบรนด์ลิซ่ายี่ห้อลิซ่า2ขวด100 บาทมีอย่างเผ็ดและอย่างไม่เผ็ดอย่างไม่เผ็ดใส่น้ำกระเทียมดองอย่างเผ็ดใส่มะนาวแท้ทำสดใหม่ทุกวัน มี2ขนาด2ขวด100 บาทขวดละ180 ml 2ขวด150 500 ml เป็นน้ำยำสำเร็จรูปที่อร่อยแซ่บสะใจเข้มข้นหอมนัว ซอสหอมเจียวพริกคั่วกรอบในน้ำมันมะกอก olive oil มีโอเมก้า3โอเมก้า6วิตามินอี มาสูตรคีโตวีแกนไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลไม่มีเนื้อสัตว์240 กรัม150 บาทมี2ขนาดอันนี้นะคะ120 กรัม100 บาทค่ะกดตะกร้าเลยค่ะ อันนี้ Ghost Pepper พริกปีศาจพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกโคตรเผ็ด120 กรัม100 บาท แม่ต้องยืนห่างๆเพราะกลัวจะไปวูบ อุ้ยลืมไหม้แล้วเว้ย แต่มันยังไม่กรอบนะมันต้องเอากรอบๆคือเมื่อวานน่ะเราไม่ได้ทอดในน้ำมันหรอกเราย่างในกระทะ แล้วก็ กระทะเหล็กอะไฟฟ้า แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นมันเป็นน้ำแข็งเดี๋ยวทอดให้มันกรอบๆมันยังไม่กรอบเนี่ย เดี๋ยวให้มันกรอบกว่านี้แล้วค่อยใส่กระเทียมเดี๋ยวกระเทียมมันมีกลิ่นไหม วูบนิดหนึ่งคุณผู้ชม ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันค่ะไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาดเหลือเชื้อห่อหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วกดตะกร้าเลยค่ะ100 บาทไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันค่ะไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาดหัวเชื้อกล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้ว100 บาทกดเลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะคุณผู้ชมจะได้หอมๆ ให้มันกรอบๆเกรียมๆเบคอนเนี่ยต้องกรอบๆเกรียมๆถึงจะอร่อย น้ำจิ้มหมูกระทะสุกี้ชาบูตาลิซ่าแบลิซ่ายี่ห้อลิซ่ากินกับหอยทอดก็อร่อยกินกับหอยนางรมกระทะร้อนก็อร่อยกินกับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก็อร่อยกินกับข้าวไข่เจียวก็อร่อยนะคะกินกับของทอดไก่ทอดทุกชนิดปิ้งย่างหมูกระทะสุกี้ชาบูผัดสุกี้แห้งก็เอาน้ำจิ้มหมูกระทะนี่ไปใส่ก็อร่อยค่ะ2ขวด150 500 ml มีอย่างเผ็ดและอย่างไม่เผ็ด ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งนี่นะคะมีอย่างเผ็ดแล้วก็ยังไม่เผ็ดค่ะอันนี้นะคะไปผัดอันนี้ยังไม่ได้ใส่พริกไปใส่พริกเองนะคะผัดมาม่าก็อร่อยผัดหมี่โคราชก็อร่อยผัดก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก็อร่อยไปทำกุ้งอบวุ้นเส้นก็อร่อยค่ะคุณผู้ชมทำผัดซีอิ๊วหรือว่าผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ผัดขี้เมาก็อร่อยนะคะผัดยากิโซบะผัดหมี่ซั่วผัดโกยซีหมี่ผัดวุ้นเส้น2ขวด150 บาท500 ml มีอย่างเผ็ดและไม่เผ็ดค่ะ ส่วนอันนี้ในซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งตาลิซ่าแบลิซ่ายี่ห้อลิซ่า2ขวด150 บาท500 ml มีอย่างเผ็ดและไม่เผ็ดอันนี้ก็เอาเส้นหมี่วุ้นเส้นเส้นเล็กบะหมี่มาลวกนะคะแล้วก็เอาซอสนี้คลุกเคล้าใส่ต้นหอมผักชีขึ้นช่ายนะคะใส่คะน้าลวกผักบุ้งลวกถั่วงอกถั่วฝักยาวใส่หมูสับใส่ไก่สับใส่ไข่ต้มใส่แคบหมูใส่กากหมูใส่หมูแดงใส่หมูกรอบใส่เนื้อสดเนื้อเปื่อยเอ็นตุ๋นใส่กุ้งใส่ปลาหมึกใส่หมูยอใส่ไส้กรอกแล้วแต่คุณผู้ชมชอบนะคะหรือว่าบะหมี่เหลืองมาลวกนะคะแล้วก็ใส่ซอสที่คลุกเคล้าใส่ต้นหอมใส่ผักชีนะคะแล้วก็ ใส่ปูก้อนไปนึ่งก่อนถ้าเป็นหมี่คลุกปูปูคลุกหมี่แล้วก็ใส่นี่ค่ะซอสหอมเจียวพริกคั่วกรอบลงไปครึ่งช้อนชานะคะอร่อยหอม เข้มข้น ใส่กระเทียมลงไปแล้วมันเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วค่ะคุณผู้ชม จะ ตักอันนี้ขึ้นมา คุณผู้ชมแม่ก็กลัววูบใส่กระทะเพราะว่าแม่ไม่สบายนะ กลัวแบบ วูบใส่กระทะคุณผู้ชม วูบใส่กระทะแล้วเรื่องใหญ่เลยเพราะว่าหน้ามันจะทิ่มลงไปในน้ำมัน ใส่ลงไปผัดเลย อันนี้เราลวกมาแล้วนะคะเส้นสปาเกตตี้เนี่ยเราลวกมาแล้วค่ะคุณผู้ชม ต้องลวกก่อน
เดี๋ยวนี้โรยบน
นะ
อันนี้โรยบนได้
หมายถึงอันนี้โรย
เดี๋ยวนี้โรยใช่
สปาเกตตี้นี่เราลวกมาแล้วนะคะคุณผู้ชมเจ้าขา นี่อะไรดำๆ กระทะเล็กไป <laughs> นี่อะไรดำๆเชือกหรืออะไร อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวไปใส่ค่ะมือมันไปหมด มือมันไปหมด อันนี้น้ำมันจะเทใส่ไหมเพราะเราจะเดี๋ยวเราจะใส่ในนี้ น้ำมัน อ่ะใส่น้ำตาลลงไปหน่อยค่ะคุณผู้ชม จะเป็นเส้นทอดก็ป่ะต้องใส่น้ำลงไปหน่อยไหม ฮะ
น้ำจังเลยเนี่ย
เลย เส้นมันยังแข็งอยู่เลย เนี่ยจับดูแล้วเส้นมันยังแข็งอยู่เลย เพราะมันต้องผสมน้ำลงไปหน่อยมันจะเส้นมันจะไม่แข็งเนี่ย ต้องผสม ต้องผสมน้ำลงไปหน่อยคุณผู้ชมไม่งั้นมันเส้นมันแข็ง เส้นมันแข็ง เส้นยังแข็งอยู่ ถ้า จับดูเดี๋ยวมันจะแข็ง
ก็มันอย่างนี้มันไม่ใช่เส้นเล็ก มันสปาเกตตี้
ไม่มันต้อง ใส่น้ำอีกหน่อย มันแข็งอ่ะ ถ้าอย่างนี้คนอื่นก็ผัดก็บอกว่าต้องใส่น้ำลงไปหน่อยมันจะทำให้นิ่ม ถ้าไม่ใส่น้ำมันจะแข็ง จะจับเราเดี๋ยวหล่นฉันวูบอยู่ ฉันไม่ค่อยสบายฉันวูบ เนี่ยแล้วก็ให้มันแบบโดนน้ำ ให้มันแช่น้ำแล้วเดี๋ยวเราใส่ ใบโหระพาก็จบเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวจะชิมดูว่าเค็มไปอะไรหรือเปล่ายังไม่กล้าใส่ ไม่กล้าใส่รสดีไม่กล้าใส่อะไรเพราะว่าไอ้ตัวเบคอนเรามีหมัก กลัวเดี๋ยวมันจะใส่น้ำตาลอย่างเดียว กลัวเดี๋ยวมันเค็มแล้วมันกินไม่ได้ ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันค่ะไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อห่อหนึ่งมี10 ซองชงได้10 แก้วไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมี10 ซองชงได้10 แก้ว ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้ง2 ขวด150 500 ml มีอย่างเผ็ดและอย่างไม่เผ็ดตาลิซ่าแบลิซ่า น้ำจิ้มหมูกระทะสุกี้ชาบู2 ขวด150 บาท500 ml มีอย่างเผ็ดและอย่างไม่เผ็ด ซอสซีคุกอย่างเผ็ดและยังไม่เผ็ด2 ขวด100 บาท ซอสผัดกะเพรา2 ขวด100 บาท น้ำยำตาลิซ่าแบลิซ่ายี่ห้อลิซ่า2 ขวด100 บาทมีอย่างเผ็ดและยังไม่เผ็ดยังไม่เผ็ดใส่น้ำกระเทียมดองอย่างเผ็ดมะนาวแท้ทำสดใหม่ทุกวัน2 ขวด100 บาทมี2 ขนาด2 ขวด100 บาทขวดละ180 ml 2 ขวด150 500 ml เป็นน้ำยำสำเร็จรูปที่อร่อยแซ่บสะใจเข้มข้นหอมนัวรสชาติอร่อยเข้มข้นอร่อยแซ่บสะใจอร่อยครบจบในขวดเดียว ซอสหอมเจียวพริกคั่วกรอบในน้ำมันมะกอก olive oil มีโอเมก้า3โอเมก้า6และวิตามินอี สูตรคีโตวีแกนไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลไม่มีเนื้อสัตว์นะคะน้ำมันมะกอก olive oil นี่แพงมากเลย1 ขวด 1,000 กว่าบาทนะคะแต่มันดีต่อสุขภาพ healthy มีโอเมก้า3มีโอเมก้า6แล้วก็วิตามินอีค่ะมี2ขนาด240 กรัม150 บาท120 กรัม100 บาทกดเลยค่ะ พริกปีศาจ Ghost Pepper โคตรเผ็ดเผ็ดที่สุดในโลก120 กรัม100 บาทกดเลยค่ะ อันนี้นะคะพริกปีศาจ Ghost Pepper เผ็ดที่สุดในโลกโคตรเผ็ดเอาไปทำน้ำจิ้มแจ่วทำต้มแซ่บทำลาบทำน้ำตกนะคะชุดหนึ่ง100 บาทมี10 ซองมาจากอินเดีย เว้ยไหม้เลย ก้นมันไหม้เลย <laughs> พอเราไม่ได้คลุกเคล้าก้นมันไหม้เลยค่ะคุณผู้ชม
ได้แล้ว
ชิมก่อนว่าเป็นยังไง หวานแล้วแต่ว่าต้องใส่รสดีหน่อยหวานอย่างเดียวเลยลองชิมดูไหม เมื่อกี้จะทำให้เค็ม แล้วเราก็ใส่ไปโหระพานี่เลยค่ะคุณผู้ชม จริงๆอ่ะ เขาต้องใส่พริกแห้งนะแต่ว่าแม่ไม่ได้ใส่เพราะว่าเรามีไอ้ตัวนี้ไง ตัวพริก อุ้ยจับให้หน่อย ตัวพริกอ่ะพริกปีศาจเดี๋ยวจะพริกปีศาจมาโรยลงไปหน่อยจะได้มีรสชาติเมื่อกี้กินแล้วมันหวานๆอย่างเดียว แต่เมื่อกี้เราใส่ รสดีลงไปแล้ว ที่ว่าผักพริกแห้งไงแต่เรามีพริกปีศาจ จับให้ เดี๋ยวจะชิมนิดนึง ชิมแล้วเป็นยังไงใช้ได้หรือยังอุ้ย ร้อน อันนี้คือพริกปีศาจนะคะคุณผู้ชม คือพริกอันนี้เลยเนี่ย พริกปีศาจอันนี้เลย ขวดหนึ่ง120 กรัม100 บาทเราจะใส่ลงไป นี่ค่ะคุณผู้ชม ใส่ลงไปนิดนึง ใส่พริกปีศาจลงไปนิดนึงอินเสิร์ตเลย ให้มันมี แทนไอ้ปกติเขาใส่พริกแห้งใช่ไหมนี่เราใส่พริกปีศาจลงไปเลย ปกติเขาผัดอ่ะสปาเกตตี้เบคอนพริกแห้งไงแล้วก็ใส่พริกขี้หนูแล้วก็ใส่พริกแห้งพริกขั่วแห้งอ่ะ อันนี้ก็พริกขั่ว แต่ว่าเป็นพริกขั่วที่เราไปผัดกับน้ำมันแล้วก็ปรุงรส เนี่ยเราก็ใส่ลงไปมันจะได้มีรสชาติ ไม่งั้นมันก็จะหวานอย่างเดียวใช่ไหมอันนี้ใส่ให้มันมีรสเผ็ดนิดนึง คุณผู้ชมก็ ทำได้เนี่ยพริกปีศาจเนี่ย120 กรัม100 บาทค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา ใส่พริกปีศาจลงไปแทนพริกแห้งแทนพริกขี้หนู เนี่ยแค่นี้มันก็จะมีรสชาติเผ็ดแล้วอร่อยเลยสปาเกตตี้เบคอนพริกปีศาจ Ghost Pepper สปาเกตตี้ Ghost Pepper สปาเกตตี้ปีศาจค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา นี่มันร้อนๆเทลงไปมันจะแตกมันจะกลัวแตกมากเลยอ่ะ ฉันยก ไหวไหมโอ้โหนี่คุณผู้ชม นี่ วางไปทางโน้น กระทะวางไปทางโน้นเดี๋ยวมันตรงนี้มันจะสีติดอ่ะ อันนี้คุณผู้ชมได้ดูแล้วแล้วเราก็เนี่ยคุณผู้ชมนี่สปาเกตตี้พริกปีศาจสปาเกตตี้พริกอุ้ยมันจะชามจะแตก คุณผู้ชมนี่เห็นไหมคะสปาเกตตี้พริกปีศาจค่ะอร่อย นะคะนี่พริกปีศาจอยู่นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา นี่120 บาทอุ้ย มันจะแตก เสียงมันดังโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะอันเนี้ย นี่ค่ะคุณผู้ชม120 บาท120 บาทไอ้120 กรัม100 บาทซื้อไปผัดแบบนี้เลยน่ากินเลยนะคะหรือว่าพริกป่นนี่ก็ไปทำลาบทำน้ำตกทำน้ำจิ้มแจ่วต้นแซ่บพริกปีศาจ Ghost Pepper ห่อหนึ่งเนี่ย10 ซอง100 บาท ทำลาบทำน้ำตกทำน้ำจิ้มแจ่วทำต้มแซ่บ นะคะอันนี้ชามะนาว100 บาท ไฟเบอร์เบอร์รี่100 บาท ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้ง2 ขวด150 500 ml น้ำจิ้มหมูกระทะสุกี้ชาบู2 ขวด150 500 ml ซอสหมี่คุ2ขวด100 บาทมีอย่างเผ็ดและไม่เผ็ด ซอสผัดกะเพรา2ขวด100 บาท น้ำยำตาลิซ่าแบรนด์ลิซ่ายี่ห้อลิซ่า2ขวด100 บาทมีอย่างเผ็ดและอย่างไม่เผ็ด ซอสหอมเจียวพริกคั่วกรอบ240 กรัม150 บาท120 กรัม100 บาท ซอสหอมเจียวพริกคั่วกรอบ ในน้ำมันมะกอก olive oil มีโอเมก้า3โอเมก้า6และวิตามินอีสูตรคีโตวีแกนไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลไม่มีเนื้อสัตว์ค่ะกดเลยค่ะเลย